สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้บ่าวดอนสิเอา สายไฟมาย่างเบิ่งเนาะว่ามันสิถึงหรือบ่เอาลองเอามาก่อหนึ่งก่อนนี่ก่อ500เมตรนี่
จะบ่ใส่บ่มันแดด
ลองย่างไปพู้นพู้นนะพี่น้องน่ะ ย่างลัดไปเลยพู้ข้ามห้วยพู้ มาเบิ่งกันว่ามันสิถึงหรือมันสิบ่ถึงเนาะ500ถ้ามัน บ่อันนี้ก็สิได้ซื้อมาเพิ่มนะพี่น้องลอง เอามาย่างเบิ่งว่ามันสิถึงถ้ามันถึงหรือว่ามันเหลือก็ถือว่า ก็ดีเนาะ ถ้ามันบ่ถึงนี่ก็ได้ซื้อมาเพิ่มอีก นี่ก็คือเสาไฟที่เราสิย่างไปหน้าเรา สิลัดไปนี่ ลัดไปนี่เลย ตอนนี้ช่างไฟเพิ่นก็ เพิ่นว่า มื้อนี้แหละเพิ่นสิมาเอาไฟลงให้เนาะ เอา ลงจากเสาซื่อๆนี่แหละของเพิ่นอันสิมีแต่มิเตอร์มันนี่แหละ สิมีแต่ตัวนับไฟนี่แหละ เพิ่นเอาลงจากเสามาให้ แล้วก็ที่เหลือหั้น สายเอาเข้าหน้าเองนี่เราสิเอาใส่ไปเองเนาะ เพิ่นเอาลงให้ซื่อ นี่บ่อนท่าน พี่ทาง
อืม
ตอนนี้เราสิ ไปตัดเอาเสาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาเสามาอันนี้ไปทางก่อนนี่ทางในบ่อนนี่มันหกหลาย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องก่อน
ไปเบิ่งก่อนเราสิยังก่อนเราสิละ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาสุผู้สุคนเด้อสบายดี FC ทุกคนสบายดีงามก่อนเนาะ
ไปดิ ไป
สบายดีปลาดุก่อน
ดีๆ
บ๊ายบายแคนค่ะ
ไปไหวนะเป็นหยัง
3% ได้ ก็สบายดีท่านผู้ชมมาทุกผู้ทุกคนเด้อมื้อนี้น้ำคิงเมื่อนะ
ไป แล้วไปเบิ่ง พูนแหละไปสองไฟพูนแหละมอง เอาก็สิยังลัดมานี่เด้อพี่น้อง
สิลัดใส่หน้าเขาด้วยเนาะ
แล้วสิไปเบิ่งเสาเบิ่งหยังกัน เสาคือเสาใหม่ตัดเอาเองนะเนาะเฮา บ่ทันได้ ประหยัดงบไปก่อน ปล่อยเฮ็ดไป
แม่นทันเด้อในนี้ครับสามครัวเนาะ
เฮ็ดครัวให้เด้อพี่น้องเด้อมีครัวบ่
โอ้ครัวกันเลย หนักเดียว
นี่คือหน้าห้วยเฮา
อ๋อหน้าหวยเขาได้
งามไว้ ตอนนี้ก็ยังสูบน้ำขึ้นหน้าเด้ออยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่เนี่ยวะ ย่างไว้ดิเฮ้ย
อยากเลย เย
บ่ทันสุก
้ เขากระเรื่องนั่นแหละ
ไป
เรื่องสดนะมันเรื่องหวาน
น้ำแห้งแล้ววะ เขากำลังเหลือง เขามีแต่หญ้า ได้แล้ว อันนี้ก็คือ พวก
ผักกาดเนาะพี่น้อง อันนี้จะเป็นผักกาด ไอ้ผักกาดบ้านเราจะเป็นผักกาดตดผักกาดหื้นหั้นนะ กำลังบวกเนาะ
อันนั้นคือบักพริกเด้อ
อันนั้นคือบักพริก เราสิปลูกไปฮอดพู้นแหละ เดี๋ยวมันบ่อนมันเป็นน้ำๆเพิ่นยังบ่ทันได้เอาเนาะ เดี๋ยวเบื้องริมเซหั้นข้อยสิปลูกบักถั่วมื้อนี้ข้อยสิขุดหลุมปลูกอันนั้น ในบักถั่วเนาะ ข้อยซื้อในบักถั่วมาข้อยสิปลูก ผักกาดหั้นกำลังอันนี้ กำลังบ่ง โอ้ งามดีเนาะจนว่ามันใหญ่นี่โอ้ส่ำสิกินพี่น้องเอ้ย มาเที่ยวมาชมได้ <laughs> กินเทิงปลาผักก็มีครบเนาะ คันสิมาเล่นมาเที่ยว
เขา <laughs> สาดมันบ่งาม
ข้าวก็บ่งามแรง
เขาบ่ได้ใส่ปุ๋ย
หักเสียดายมันเนาะ อุตส่าห์จูบเอาหั้นคือสิได้บ่หลายดอก20-30ก็ยังดีแหละเนาะ
อืม
แล้วนี้เราก็สิเฮ็ดนาแซงต่อเด้อพี่น้อง เราเกี่ยวตัวนี้แล้วเราก็ นาแซงต่อเลยเนาะ
ตอนนี้ทางไฟมันกำลังมา สิเอาไฟลงเสาให้ ของเตยเท่าไหร่นะขอลืมนะ
5/100
5/100ว่าเขาสิต่อออกจาก
ต่อใส่บ่
เด้อ
เด้จะก็ต่อ เด้ยังสองหู
โอ้ นี่เนาะ
เออ ซุปเขาสองหูมันใส่ได้คันว่าคันซุปเขาหูเดียวใส่บ่ได้
เนาะ
เออ เข้าใจแล้วตัว
เออ
นี่แหละต่อแบบข้อต่อนี่แหละก็ใส่ได้ดอก
กำลังขึ้นไปเนาะ ต่อลงจากนี้ให้เพิ่นต่อให้เนาะ เดี๋ยวต่อไปหน้าเดี๋ยวว่าหลอนสิต่อเอง เสียว เรียบร้อย แป๊บเดียว ที่เหลือก็หน้าที่ของเรา เด้ไฟเขา
บ่เออก็ไปฮอดหันโทรใส่ดอก เด้อ หม้อง10โมงฮอดจ้ะ
2,200,000 กีบ
เออ
เสียให้สร้างไฟไป
เมื่อไปจังบ่
ตอนนี้สิยังสายไฟไปเลยเนาะ พี่น้องยังสายไฟไปพี่น้องมันสิถึงหรือมันสิอะไร ก็สิบ่รัดปานใดเนาะเบ็นหน้าเบ็นหน้าเขาแน่
เบ็ดดินเบ็ดเหือนเขาแน่ โอ้ยเสือกถือคอย
สายไฟก็น่าสิ ถึงช่องเส้นเนาะ
เอาไปสองเซนได้เนาะ
เออ ดึงไป
โอ้ยหยาบเพราะมันนะ คอยขึ้นดึงมาไป โอ้ยดึงมาไปเลย
ฮะ
ดึงมา
เอาอีดึงคนละซ้ายก็พาไป
ดึงซ้ายไปมาไป
เออดึงคนละซ้าย
อ่ะ สู้ๆสู้ๆ
ลองลึงไปก่อนพี่น้อง แล้วก็สิลึงมามันสิเทิงด้วยแล้วก็สิ ข่างใส่ไม้ก่อนเนาะ ข่างไปเรื่อยๆ ใส่กกไม้
ถึงอยู่บ่เนาะบ่ว่าที่จะซื้อเพิ่มอีกโอ๊ยตาย
เมื่อยเกินพี่น้องเอ้ย โอ้ ลึง เพื่อสิมาเอาไว้ง่ายพี่น้องมันหนักได้สายไฟเนาะสายใหญ่ เบิ่งเสียงเศร้าก็ได้ ลึงมาบาดเดียวบ่ได้เลย แน่นอึ้งตึง ต้องคอยดึงเทยานเทยานเทยานกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่นี่พี่น้อง ยังบ่ทันได้ฮอดเทื่ออยู่ ที่เขา30นาทีแหละลึงมานี่ ความหนักบ่ให้เบา ดึงยากอีหลี สุดยอด มันคนบ่ได้เนาะกันมีซ้ำ สี่ห้าคนดึงเป็นยายเป็นยายเป็นยายเป็นบอลเป็นบอลยายกัน อันที่ได้อันนี้มันเฮาดึงแค่3คน ตอนนี้ก็ฮอดเที่ยงไปที่เรียบร้อยพี่น้อง <laughs> เกือบตาย บูป่ามา ดึงดอดตายมา ก็น่าสิเรือเนาะ บ่ฮู้ว่าเรือจักเม็ดเนาะ ที่เห็นเรือพี่น้องเอ้ย เรือ500เมตร เรือเสยเจ้า เป็นยังเฮ้ย เฮ้ยเป็นยัง เป็นยัง
อีหยัง
คือว่าอยากหายเฮา เมื่อยแล้วทำท่าอยากหายมาได้นี่
อยากหายเนี่ย
ไปหากินน้ำเย็นบ่
ใช่น้ำเย็น
นี่เน้นในตู้เป็นกระบอกหอนทำไม อยากกินน้ำเย็นจะได้มันบ่มีตู้เย็นมองอยู่นะ สามสี่ได้พี่น้องเมื่อยรอดต้มรอดตายเมื่อยแฮะ แต่เช้าจนหอด11 โมงบ่ายเลย เขาอกเขาโอ้ยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหน้าแซงพุ่นละพี่น้องเอ้ยถ้าเอาหน้าแซงเอาพุ่นละ สีดำเอา แล้วใส่ฟูดีๆงาม รับรองว่าได้หลายแน่นอน มีฟืนมีไฟ กินข้าวก่อนพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
ทีนี้มุกเขานี่ตัด
กินข้าวเร็วไหมพี่น้อง แจ่วบักขาม
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วสิเอาเสาตัวนี้ไปพี่น้อง อักไหลเสาใหม่เนาะเสาเทียงเก่าฮะ มีอยู่สี่เสาห้าเสานี่แหละ สิเอาไปต่อเอาเนาะ สิเอาไม้ต่อไม้น้อยต่อขึ้นอีก ตอกตะปูต่อกัน หาเสาพี่น้อง แล้วสิหา เสาใหม่เอา ตอนนี้สิเอา เสา เมื่อเนาะ เอาไปไว้บนเสาไฟนะพี่น้องที่เราลึงสายไฟ สิเอาข้ามทางรถเขาคือเก่าทางรถเขาอยู่หัว หาเสาตัวนี้ เอาไปก็ยังจะไปต่อสิไปซื้อไม้มาต่ออีกพี่น้อง ซื้อไม้เซ็นมาต่อขึ้นมาอีกเปิดจักเมตรหนึ่ง นี่เสานี่ประมาณ3 เมตรหาเนาะ เสานี่3 เมตรหา แต่สิต่ออีกขึ้นอีกประมาณเมตรหนึ่ง ประมาณนี้พี่น้อง
เออโอ้โอ้โอ้ตายตาย มันเฮาค้นเสาเมื่อเนาะพี่น้อง เพื่อไปเฮ็ดหลักเสาไฟเนาะ เฮาก็สิข้ามห้วยตัวเก่าอีกแหละพี่น้อง
แห้งเลย
มันก็แห้งแน่ละบ่เนาะ แห้งน้ำแน่ละพี่น้องเอ้ยแต่บ่ฮู้ว่าสิฆ่าด้วยบ่เนาะข้อยก็นั่งอยู่เทิงรถ โอ้เฮ้ยเป็นตาข่าอยู่ใดเฮ้ย แต่อย่าไปตามห้อยเก่ามันสิ ตาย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  โอ้โอ้โอ้กะยะ โอ้ย ไหวบ่เนาะ เอ้ยดินทรายไปเด้ว่าเปิ้นว่าจอดจอดก่อนคอยสีดง เด้อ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 อย่าพาเด้อ ถูกกี่แล้ว หือ เออ
ถูกแล้ว แล้วปิดก่อน อ่านไปดูดิ
จอด ตาค่อยแน่ เจ็บท้องหน่วงท้อง นักไร
แดดได้
ไปนะครับ
ทั้งแดดทั้งเมื่อยมานี่พี่น้องเอ้ย
สู้ๆ
ตอนนี้เขามาแวะซื้อไม้กับซื้อตะปูพี่น้อง ไม้นี่เขาจะไปต่อใช้เสาไฟเนาะต่อขึ้น เอาเส้นหนึ่ง อันบ่พอจากนั้นจะมาซื้อใหม่เนาะ ไป เอาซื้อตะปู มันพอจังแล้วจะมาซื้อใหม่
คือนะ ซื้อได้เลย
เอา12อัน
บ่
ตอนนี้บอดอนไปซื้ออันนี้มาเนาะ แนวจับสายไฟอันนี้พี่น้องนี่ มันจะมีเป็นคู่เนาะ แล้วที่มีหมักเลาะมันดำๆอยู่ข้างในนี่ ก็เอามาประกอบใส่เนาะ
ได้ปานใดนี่เฮ้ยเบิด
200,000ปลาย ใช่แล้วว่าข้างนอกดำๆ
เบิ่งครับผม
ก็เอามาบางอันหนึ่งสองอัน
เออกับบักหล่ออันนั้นธรรมดาเด้นี่กับบักหล่อคือเคยดอก
นี่แหละพี่น้องเขาจะเอาใส่นี้เนาะนี่ดิ นี่
แม่นบ่
มันจะเป็นคู่เนาะ คู่หนึ่ง23,000ซึ่ง
อันนี้ก็ด้านไฟมารอนเดี๋ยวสิสานเองเนาะ สีวงจรไฟนี่มีเบเกอร์มี เดี๋ยวสิเบิ่งใน YouTube เอาพี่น้องนะ
ตอนนี้ให้สิได้เอาอันนี้ออกมาหน้าแล้ว ตอนนี้ก็ เมื่อคืนใส่อันนี้พี่น้องเอ้ย ติดสาย ใส่เริ่มแต่เช้าลงมาเลย ซึ่งซ้ายนี่นาสิพอดีพี่น้องเอ้ย ลึงมาเรื่อยๆแบบว่าเฮาดึงไปเรื่อยๆนะเฮาบ่ได้เบิ่งทางนี้คิดว่ามันยังเหลือหลายมาเบิ่งทางนี้ พอดีสุดเลยมาเบิ่งทางนี้ ก็นานสิพอดีเนาะซ้าย หรือว่าอาจสิบ่ถึงเที่ยงน้อยหนึ่งอาจสิพอดีนั่นแหละ คิดว่า นี่ตอน กำลังขึ้นต้นงิ้วอยู่ เอานี่ใส่ กำลังสิเอาลวดมามัดเนาะเพื่อให้มันบ่ให้มันหลุด นี่แหละประมาณนี้ดึงใส่กกไม้พี่น้องเอ้ย บอนนี่ก็สิขุด ใส่เสาอีกเนาะนี่บอนมันโตง ฮะ ก็ได้เกือบครึ่งหนึ่งเลยพี่น้องอื่นต่ออีก จะมันสิได้ไหม อันนี้ก็ ให้อายมาซอยเนาะ อายเรามาซอยตอนเพราะเราก็เป็นช่างไฟนี่ ให้คิง ให้ละอาน้ำไม่พอกินที่พอไหม ไปปิดคลิปไป
คิดละบ่
สิปิดคลิปก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ถ้าต่อมื้ออื่นบ่
เมื่อยหลายมื้อนี้ เมื่อยหลายมื้อนี้เมื่อยแห้ง <laughs> เมื่อยดึงสายไฟเนาะ
ถ้าเบิ่งมื้ออื่นว่ามันสิสำเร็จบ่เนาะ
ถ้าเบิ่งว่ามื้ออื่นสิได้ใช้ไฟหรือบ่ ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดติดตามให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ที่สำคัญก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อ เฮาแล้วมีรายได้อีกพี่น้องเอ้ย
มาซอยเนาะ <laughs> มาซอยกับทึนนี่แหละนะ กว่ากระเบิดได้เติบอยู่
ได้รับ20,000พี่น้อง 20,000 ปลายรวมเบิดเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เพราะว่าจ่ายค่าไฟเขา ที่เขาลงให้ก็7,000นะพี่น้องที่เขาค่ากองเตอร์นะเนาะค่ามิเตอร์ ไฟ แต่ค่าซื้อหันซื้อนี้
7,000 บาทแล้วเนาะ
รวมเบิดสายไฟรวมทั้งนี้ก็ประมาณ20,000 20,000ปลาย
20,000ปลายพู้นแหละ
แต่ว่าบ่ทันได้ซื้อบ่ได้ซื้อเสาเลยเสาเฮาแบบว่า
ขนาดว่ายังบ่ทันโปมทันเปมเนาะแบบว่าสำเร็จโลดหั้นนะเนาะ
ยังโปมยังอันนั้นอีก โอเคพี่น้องบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าสบายดี
โดยสบายดีครับ เออสวัสดีครับ